สบายดีพี่น้องสบายดีครับสบายดีทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ มา ซอยจุพี่น้องซอยจุอำลำเนาะกับหลานชายสองคน มาอ้อมใจเนาะอันนี้คือ เบาเบาหำนี่เออทำให้ทำให้โอ้ดีดีดี
อ้าวดูไอ้
เบาดูใช้เนาะมานำมื้อนี้เจ้าเพี้ยพี่น้องเจ้าเพี้ย นี่เจ้าเพี้ย เจ้าเพี้ยพี่น้อง ใส่เพียก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จุจุขมๆครับจุจุขมๆอำลำมื้อนี้ เจ้าเพียเจ้าเพีย เนี่ย สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด ข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวข้าวเหนียว นี่ มามามา แล้วก็มีด สุดยอด เราต้มเวียงจันทน์พี่น้องเนี่ย สุดยอดเราต้มเวียงจันทน์พี่น้อง ของแท้ของแท้พี่น้อง ซอยจุพี่น้องซอยจุ เจียวกันเนาะเจียวเพี้ยพี่น้องเจียวเพี้ย เนี่ย สุดยอดครับสุดยอดนี่ตับเบิ้งตับนี่ โอ้ เอาบ่เท่าออก เอาบ่ ตับพี่น้อง ต้องลองต้องลองพี่น้องต้องลองจดจ้าจดจ้า อืม โอ้ อืม สุดยอดพี่น้องกินน้ำกันพี่น้อง มีหมักกะหมักกะทินบ้านเฮาให้แหละพี่น้องเอ้ยหมักกะเศษแหละว่าง่ายกันนะ สิ้นงัวพี่น้องขาไม่ไหม้เนี่ย ขอโทษด้วยพี่น้องถ้าผู้ใด ที่กินน้ำบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยแล้วกัน อืม เนื้อเนาะ สุดยอดพี่น้องสุดยอด หอมอีกหอมอีกอืม ทำไมทำไม หอมอีกหอมอีกหอมอีก เออนี่พี่น้อง สุดยอด การกินพี่น้องนี่ก็ ของแท้ด้วยเนี่ยดิบน้ำกันเลยพี่น้องเนี่ย ซอยค่อยๆได้เลย เอาบอสเต็ก เอากินบ่ ฮะ เข้ามาเข้ามาเข้ามายังมีร้านคนหนึ่งพี่น้องเข้ามาพี่พี่ เออ นั่งลงดีๆเด้อ หลานชายอยากกินน้ำพี่น้อง ร้านก็สุดยอดพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวสิให้กิน บอกเลยว่าร้านก็สุดยอดด้วยกันพี่น้อง บ่มีเคียงพี่น้องเอ้ย เอา จับอ่ะคุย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  นี่เจียวนี่
เบิ้งพี่น้อง
เอาดึก
อ่า
เออเอามาไว้เจียว สุดยอดพี่น้อง อืม จำจำอืมไปครับนี่
เอาไหม
นี่นี่มองกลางนี่ว่านี่ มองกลางนี่ ยืนมองกลางนี่ เออนี่
อืมคือ
กินกินเออโอ้ น่ะไปเอาตังมาเร็วเอาตังมาหลาเร็วเอาตังมาเด้อ น่ะเอาตังใหญ่เด้อมาเด้อ เอาตังมาเด้อ เอาไปไปเอา เออนั่นแหละเอาตัวนั้นแหละมา มา มา บัง เออ นั่งลงนั่งลงนี่ นั่งนี่ เข้ามา นี่ นี่เท้าเต็กพี่น้อง พี่เบิ้งกล้องพี่พี่พี่เบิ้งพี่ นี่นะสบายดีเพื่อนด้วย สบายดีโอสิ อ่าซอยจุซอยจุอ้าว อ้าวจ้ำจ้ำจ้ำ จ้ำจ้ำจ้ำเร็ว จ้ำจ้ำ เออ สุดยอดพี่น้อง สุด สุดยอดของการกินพี่น้อง ดิบพี่น้องสุดยอดเลยตับ อืม มาคุยเจ้าคุยเจ้า นี่ อย่าหายเลิกกินแล้วเด้อ หนาเซ็ตแน่ในปากค่ะ เป็นยัง
เบิ่งพี่น้อง ซอย
เบิ้ม อ่ะสดสดนี่สดนี่
สายหางกระตื้น
เดี๋ยวตื่น
เบิ้งฮะ เสียว่าตับเบิดแล้วบ่ให้ตับให้หมอนี่ ยังอยู่ เอาตับให้หมอก่อนจะคำจากไหน ตับพี่น้องตับ อ๋อ อ่าตัวสุดยอดสุดยอดสุดยอด อืม พี่เบิ้งกล้องเบิ้งกล้องพี่เบิ้งพี่
บอติกซอยโล
แฮนอึดโอ้ โอ้เฮ็ดตอนน้อยหมอแน่ว่ากันนะ สิ้นบ่สิ้นดิบพี่น้องเอ้ย จดจาดพี่น้องจดจาด เฮ็ดเออยำมาเลยยำมาเลยเออปลาอย่าเฝ้าเช็ดปล่อยรถลองเช็ดน้ำมันหรอก
เออไม่ได้คืออะไร อืม Trời.
แหม่ให้เลยพี่น้องเอ้ยจักสิวัวมันยังบ่ได้กันเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อย่าอ่าอ่ามิดมิดมิดอย่าให้อย่าให้อย่าให้มิดหลานมิดมิดมิด
น้ำกำลังลง
อย่าให้อย่าให้
โอ้ยเหี่ยวจะจุกเลย
อืม ข้าวดังยุ่นขึ้นพี่น้องเอ้ย จดจาดจดจาดพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง เขากับเคี้ยวพี่น้องโซนนี้ อ๋อนี่ใช่เบิ่งแล้ว เขาก็ เคี้ยวพี่น้อง เริ่มม่านแล้วเขาก็ได้ เริ่มสิตั้งท้องแล้วครับพี่น้อง อืม ผ้ากระดังครึ่งพับมุมพับอยู่ ยาแล้วอ้อม ฮะ ยาแล้วบ่ เพิ่นว่าเพิ่นแซ่บแห้งพี่น้องพุ่น ย่างไปกินน้ำแล้ว พี่น้อง เพราะว่าติดรถไถแห้งเนาะ ติดรถไถเลย กันอันแกล้งรถไถถือแขว แขวก็เลยหักพี่น้องเบิ่งฮะเบิ่งฮะ
อืม
เบิ่งดู โอเคพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่กะ ถ้าชื่นชอบเฟซเฮากับเพจของบ่าวหมาน ชาแนลกะ กดไลค์กดแชร์ให้ได้พี่น้องนะกับ พวกหลานๆพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้กะอยู่กับหลานเนาะสามคน ท้าวอ้อมใจท้าวไอเต็กแล้วก็ ท้าวอนุชัย กับช่องบ่าวหมาน ชาแนลพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปเลยพี่น้องเด้อ ถ้า เหตุการณ์ยังบ่ถึกหูถึกตาก็ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าอันนี้คือการกินพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็พา เด็กน้อยกินเนาะเด็กน้อยก็เพิ่นก็กินมาแต่ยังน้อยเลยชวนหลานๆมากินนำ มื้อนี้ก็ถ้าบ่ถึกหูถึกใจก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง สบายดีดูสบายดีเออสบายดีสบายดี